อนกลับไปเมื่อ 40 กว่าปีที่ผ่านมา วงการเพลงลูกทุ่งและวงการหนังไทย ก็ได้มีพระเอกนักร้องรูปหล่อเกิดขึ้นมาประดับวงการ ด้วยใบหน้าที่หล่อเหลาแบบลูกครึ่งแขก นักร้องคนนี้ก็คือคุณโชคชัยโชคอนันต์ที่โด่งดังเป็นอย่างมากจากเพลงหลงเสียงนาง เพลงฮิตติดกันทั่วบ้านทั่วเมือง นอกจากนี้ก็ยังมีการนำไปสร้างเป็นภาพยนตร์อีกด้วยในชื่อเดียวกันกับเพลง แล้วก็ได้นางเอกสาวสวยที่โด่งดังจากละครเรื่องดาวพระศุกร์มารับบทนางเอกก็คือคุณมนฤดียมาภัย แล้วก็ได้ดาราดังๆ ในยุคนั้นมาร่วมแสดงกันอยู่หลายคนอย่างเช่นคุณทิติมาสังคพิทักษ์ คุณพยัคฆ์รามวาทิน คุณนิรุตศิริจันยาเป็นต้น คุณโชคชัยโด่งดังได้ไม่นาน เพราะมีเพลงดังเพียงหนึ่งเพลงเท่านั้นก็คือเพลงหลงเสียงนาง แล้วก็มีผลงานการแสดงภาพยนตร์เพียง2เรื่องเท่านั้นก็คือเรื่องหลงเสียงนางกับเรื่องมนรักนักเพลง ส่วนนางเอกก็คือราชินีลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์ หนังทั้งสองเรื่องเป็นฝีมือการกำกับของครูรังสีทัศนพยัคฆ์
หลังจากที่ประสบความสำเร็จจากเพลงหลงเสียงนาง คุณโชคชัยก็ได้ผลิตผลงานเพลงออกมาอีก2ชุด ก็คือชุดพายจ้ำกับชุดรถนะน้อง แต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จเท่ากับผลงานเพลงหลงเสียงนาง หลังจากนั้นคุณโชคชัยก็พยายามที่จะผลิตผลงานเพลงออกมาอีกหลายชุด แต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จ หลังจากนั้นชื่อเสียงของเขาก็ห่างหายไปจากวงการเพลงลูกทุ่ง หลังจากที่ไม่มีผลงานเพลงออกมาคุณโชคชัย ก็ได้ไปร้องเพลงตามห้องอาหารเหมือนเดิม แล้วก็ได้ลงทุนทำธุรกิจค้าผ้าร่วมกันกับน้องสาว ซึ่งธุรกิจก็ไม่ค่อยประสบความสำเร็จ จึงทำให้คุณโชคชัยเกิดความเครียด จึงได้หันหน้าเข้าหาสุรา ซึ่งคุณโชคชัยดื่มอย่างหนัก แล้วก็ดื่มเป็นระยะเวลานานมาก จึงทำให้สุขภาพของเขาทรุดโทรมลงมาก ถึงขั้นป่วยหนัก ตอนนั้นคุณโชคชัยก็เข้ารับการรักษาตัวเป็นเวลานาน พอรักษาตัวหาย จากนั้นในปี 2548 เขาก็ได้ผลิตผลงานเพลงออกมาอีกครั้ง หลังจากห่างหายจากวงการเพลงนานถึง 20 ปี แล้วก็ได้ใช้ชื่อชุดว่าคนถูกใจ ซึ่งก็จะเป็นการนำผลงานเพลงเก่ามาร้องใหม่ แล้วก็จะมีเพลงใหม่อีก3เพลง แต่ทว่าผลงานเพลงชุดนี้กลับไม่ประสบความสำเร็จ หลังจากนั้นคุณโชคชัยก็ไม่ได้มีผลงานเพลงออกมาอีกเลย จนกระทั่งคุณโชคชัยเสียชีวิต ส่วนสาเหตุของการเสียชีวิตของคุณโชคชัยก็มาจากการดื่มสุราอย่างหนักแล้วก็ดื่มเป็นระยะเวลานาน จึงทำให้เขาเป็นโรคตับแข็ง แต่เมื่อรู้ว่าตัวเองเป็นโรคตับแข็ง แล้วก็เป็นเบาหวาน ตัดสินใจเลิกสุรา แล้วก็รักษาตัวมาโดยตลอด จนกระทั่งสิ้นใจเมื่อเวลาตี 2ของวันที่ 16 มกราคม ปี 2550 ด้วยอาการหัวใจวาย สิริอายุได้ 56 ปี หลังจากเสียชีวิตก็ต้องรีบฝังร่างของคุณโชคชัยภายใน 24 ชั่วโมง เพราะว่าคุณโชคชัยนับถือศาสนาอิสลามที่ต้องรีบฝังร่างภายใน 24 ชั่วโมง จึงทำให้แฟนเพลงส่วนใหญ่ไม่รู้ว่าคุณโชคชัยโชคอนันต์เสียชีวิตแล้ว สำหรับประวัติของคุณโชคชัยมีชื่อจริงว่านายอัคมานประธาน เกิดเมื่อปี 2494 เกิดที่จังหวัดชัยภูมิ เป็นลูกครึ่งไทยปากีสถาน แล้วก็เกิดในครอบครัวที่ค่อนข้างมีฐานะ แล้วก็ชื่นชอบการร้องเพลงลูกทุ่งเป็นอย่างมาก บางครั้งเมื่อมีการประกวดร้องเพลงแถวบ้าน เขาก็จะต้องไปประกวดด้วยทุกครั้ง ซึ่งก็จะมีแพ้บ้างชนะบ้างเป็นเรื่องธรรมดา ต่อมาเขาก็เริ่มหาประสบการณ์การร้องเพลง โดยไปเป็นนักร้องตามห้องอาหารอยู่หลายปี สำหรับเส้นทางการเป็นนักร้องอาชีพของคุณโชคชัยเกิดขึ้นเมื่อนักพากย์หนังชื่อดังอย่างนายชูชาติอินทร์ได้ไปที่ห้องอาหารที่คุณโชคชัยร้องเพลงอยู่ นายชูชาติจึงได้ชักชวนคุณโชคชัยให้มาบันทึกเสียง จากนั้นนายชูชาติก็ได้ตั้งชื่อให้ว่าโชคชัยโชคอนันต์ เพลงแรกที่บันทึกเสียงก็คือเพลงหลงเสียงนาง พอปล่อยเพลงออกไปก็ปรากฏว่าเพลงติดตลาดอย่างรวดเร็ว ทุกสถานีวิทยุต้องเปิดเพลงหลงเสียงนางกันทุกวัน เนื่องจากแฟนเพลงเขียนจดหมายไปขอกันอย่างมากมาย จากนั้นนายชูชาติก็ได้ตั้งวงดนตรีให้คุณโชคชัยเดินสายแสดงทั่วประเทศ ตอนนี้เองเขาก็มีโอกาสได้แสดงหนังก็คือเรื่องหลงเสียงนาง เรื่องที่สองก็คือเรื่องมนต์รักนักเพลง หลังจากนั้นคุณโชคชัยก็ได้ออกผลงานเพลงมาอีกหลายชุด แต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จเท่าเพลงหลงเสียงนาง สำหรับชีวิตส่วนตัวคุณโชคชัยโชคอนันต์เคยสมรสกับคุณจันทรา ธีรวรรณ อดีตนักร้องชื่อดัง ทั้งคู่มีลูกสาวด้วยกัน1คน